สวัสดีครับคุณผู้ชมผมต้นนะครับอยู่กับผมที่บริษัทเพชรยนต์นะครับเหมือนเช่นเคยสวัสดียามเย็นๆแบบนี้นะฮะมาทำรีวิววันที่ 28 กันยายนก่อนกลับบ้านนะเพราะว่ารถเพิ่งจะเข้ามาเมื่อสักครู่นี้เองเพิ่งจะจอดได้ 5 นาทีสำหรับรถ SUV นะครับผมของค่าย Honda ที่ขายดีมากๆนะฮะต้องบอกเลยว่ามาไวไปไวจริงๆวันนี้มีเข้ามาอีก1คันสำหรับตัว 2.0S นะครับตัว Honda CR-V ปี 2011 คันนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซินเดิมๆไม่ติดแก๊สนะครับเป็นรถบ้านใช้งานมือเดียวสวยเดิมบางทั้งคันเลยหัวน็อตไม่ขยับนี่ครับตรงหน้าผมนี่เลยนะฮะเจ้า Honda CR-V คันนี้เป็นโมเดลปี 2011 นะฮะ 2.0S ขับเคลื่อน 2 ล้อเชื้อเพลิงเบนซินสภาพสวยสดงดงามสีบรอนซ์เงินนะครับผมทะเบียนสวยด้วย 6797 นะฮะยอหญิงถอฐาน 6797 ทะเบียนสวยด้วยนะฮะคันนี้ ราคาคันนี้ 385,000 บาทเท่านั้นแจ้งราคากันก่อนเลยนะฮะ 385,000 บาทเป็นรถบ้านใช้งานมือเดียวสีบรอนซ์เงิน Honda CR-V รถ SUV สำหรับครอบครัวกุญแจมีให้ครบเลยนะฮะ3ชุด นี่ครับมีทั้งตัวรีโมท2ดอกไขอีก1นะมาแบบจัดเต็มแล้วก็ตัว book service ต่างๆครบเลยนะฮะเข้าศูนย์ตลอดรถบ้านนะฮะเจ้าของดูแลรักษารถดี ดูสภาพภายนอกกันก่อนนะฮะด้านหลังของเขานี่ครับ มาพร้อมตัวเซ็นเซอร์นะฮะให้4จุด นะฮะด้านท้ายก็เดิมๆเลยสวยๆเดิมๆเนียนๆนะฮะดูนะฮะนี่คือสภาพที่เพิ่งจอดเมื่อสักครู่นี้เองนะฮะรถยังไม่ได้ทำการล้างหรือว่ายังไม่ทำสปาใดๆทั้งสิ้นนะฮะเปิดออกมาด้านท้ายนะครับผม ก็เจอกับตัวนี้นะครับผมถาดรองนะฮะพลาสติกตรงนี้แล้วก็มีที่บังตาให้ด้วย นะเป็นตัวพับ2ตอนแบบนี้ นี่นะฮะ สวยเดิมนะคันนี้สวยเดิมรถบ้านใช้งานมือเดียวสวยเดิมเลย นะฮะแล้วก็พับเก็บไปแบบนี้นะฮะ อุปกรณ์พื้นฐานที่ติดมากับรถนะฮะล้อยางอะไหล่เป็นล้อแม็กนะครับผมแล้วก็ตัวแม่แรงนะครับผม ถุงเครื่องมือต่างๆอยู่ครบเลยนะฮะตะเข็บรอยซีลเดิมโรงงาน นะครับตะเข็บรอยซีลเดิมโรงงานนะฮะเป็นซีลสีไข่ไก่ นี่ฮะเดิมๆโรงงานเลยไม่มีน้ำท่วมไม่มีจมน้ำนะครับผม ล้อแม็กเดิมๆนะฮะเป็นล้ออะไหล่นะฮะล้อแม็กเดิมๆเลยในถาดรองพลาสติก นะฮะที่บังตามาครบเลยภายในนะฮะเป็นเบาะหนังสีดำนี่ครับด้านใน สวยงามสภาพเดิมเนียนสวยเพดานสวยสะอาดสะอ้านนะครับ รถยังไม่ได้ทำความสะอาดนะฮะยังสวยขนาดนี้ วันนี้เข้ามาใหม่1คันราคาพิเศษนะฮะ 385,000 บาทเท่านั้น Honda CR-V 2.0S ปี 2011 สีบรอนซ์เงินดูตัวไฟนะครับ ไฟใสมากนะฮะอันนี้คือรถบ้านจริงๆนะฮะแล้วก็หัวน็อตต่างๆนี่คือไม่มีขยับเลย ดูนะฮะ นี่ครับหัวน็อตเดิมๆนะฮะไม่มีการเปลี่ยนฝาท้ายไม่เคยมีการเคลมสี นะสีเดิมมาเต็มเลยนะครับโช้คเดิมนะใช้งานได้ปกติเลยนะครับ นะฮะซ้ายขวานะฮะน็อตเดิมๆนี่นะครับ นี่ครับซ้ายขวาน็อตเดิมนะฮะผมรายละเอียดรถเดิมฝาท้ายเดิมเนียนกิ๊บเลย นี่นะฮะฝาท้ายเดิมเนียนสนิทเลย สวยจริงๆคันนี้นะฮะนี่คือรถบ้านใช้งานเดิมๆเลยนะฮะ นี่ครับรถบ้านสวยๆเลยนะครับ อันนี้คือสภาพภายนอกด้านหลัง นะฮะด้านหลังของเขาตัวโช้คต่างๆก็สวิงดีนะครับ นี่ครับ ด้านหลังของเขานะฮะคันนี้ เจ้า Honda CR-V สวยกิ๊บจริงๆนะฮะอันนี้คือรถเดิมๆที่ยังไม่ได้ทำสปาและยังไม่ได้ล้างนะฮะ รถรุ่นนี้นะฮะค่อนข้างที่จะมาไวไปไวนิดนึงถ้าใครสนใจต้องรีบเลยนะฮะไฟเบรกดวงที่3มาครบนะครับสปอยเลอร์ด้านบนนะฮะกระจกไล่ฝ้าด้านหลังติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยนะครับ นี่ครับด้านข้างของเขาตัวไฟ นะครับขอบคิ้วโครเมียมบริเวณประตูนะฮะกระจกเดิมแท้จากศูนย์ Honda ทุกบานนะครับผม ไม่มีการเปลี่ยนกระจกนะครับผม ล้อแม็กเดิมๆนะฮะล้อแม็กเดิมๆนะฮะดิสเบรกทั้ง4ล้อนะฮะทั้งหน้าและหลัง นะครับล้อแม็กขนาด17นิ้วนะครับผม ตัวยางนะฮะเป็นยาง Bridgestone นะฮะ ยาง Bridgestone ตัวยางนะครับยังดอกยางใช้งานได้ดีเลยตัวนี้ฮะ ดูนะดอกยางสวย นี่ครับมือจับ ขอบคิ้วโครเมียมเดิมๆกระจกทุกบานเดิมแท้จากศูนย์ Honda นะฮะทุกบานไม่มีการเปลี่ยนกระจก นี่นะฮะ Honda ทุกบานเลย กระจกมองข้างพับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างให้นะครับ รายละเอียดด้านข้างนะฮะบริเวณฝั่งคนขับด้านข้างตรงนี้ นะครับเนียนสวยไม่มีรอยเบียดไม่มีรอยปีนฟุตบาทนะครับ เหลี่ยมสันประตูนะฮะไม่มีตก นะครับสวยงามจริงๆนะครับคันนี้ขนาดจะไม่ได้ล้างนะครับ นี่ฮะตัวล้อแม็กด้านหน้านะครับ เดิมๆเลยนะฮะ ด้านหน้านะครับไฟทั้งสองข้างนะฮะเดิมๆนะฮะ นี่ครับสีขุ่นเท่ากันนะฮะไม่มีข้างหนึ่งใสไม่มีข้างหนึ่งขุ่นไม่มีการเปลี่ยนไฟหน้า นะมั่นใจเลยว่าคันนี้ไม่มีการเกิดอุบัติเหตุชนหน้าเปลี่ยนไฟมาแน่นอน นะฮะเพราะว่าการใช้งานเสมอกันเลยนะฮะ balance กันระหว่างซ้ายและขวาตัวไฟหน้าเดิมๆเดี๋ยวเราทำสปาขัดตาไฟให้ใหม่รับรองสวยกริบ แน่นอนนะครับผมรถสวยคันนี้รถสวยนะครับ การันตีเลยนะฮะรถสวยเดิมจริงๆ เป็นรถบ้านใช้งานมือเดียวนะฮะ book service ครบกุญแจครบนะครับผม เช็คศูนย์ได้นะฮะเข้าศูนย์ตลอดไมล์แท้เดิมไม่มีกอนะฮะ อันนี้คือ ด้านข้างอีกฝั่งหนึ่งนะฮะฝั่งผู้โดยสารด้านหน้านะฮะนี่ครับด้านข้างฝั่งนี้ก็เนียนสวยเหมือนกัน นี่ครับวันนี้วันที่ 28 นะฮะช่วงเวลาประมาณ 5:30 น.ผมจับมารีวิวสดๆกันก่อนเลยเพราะว่ารถเพิ่งเข้ามาเมื่อสักครู่นี้เอง นี่นะครับ กระจกบานหน้านะฮะบานใหญ่นะฮะนี่ครับเดิม นะโลโก้ Honda เดิมๆเลยนะฮะไม่มีการเปลี่ยนกระจก นะครับเช็คได้ทุกบานเลยนะครับนี่ครับ ด้านข้างนะฮะเดิมนะฮะ กระจกเดิมแท้ทุกบานนะครับไม่มีการเปลี่ยนกระจกนะครับ นี่ฮะ กระจกเดิมแท้จากโรงงานเดิมๆเลยนะฮะไม่มีการเปลี่ยนกระจก ขอบคิ้วนะฮะสวยงามนะเป็นรถบ้านสวยจริงๆนะใช้งานมือเดียวสภาพเนียนกริบเลย นะฮะ ลูกค้าท่านใหม่ได้ไปถือว่าโชคดีสำหรับคันนี้นะครับเป็นรถบ้านสวยงามจริงๆนะครับอันนี้คือรายละเอียดรอบนอกนะครับผมภายนอกของคันนี้เจ้า Honda CR-V 2.0S นะครับปี 2011 ราคา 385,000 บาทเท่านั้นเองรถสวยนะมาครบเลยกุญแจ 3 ชุดตัวบังตาถาดล้อมพลาสติกล้อแม็กเดิมๆนะฮะรถไม่มีจมน้ำไม่มีตัดต่อไม่มีกับเครื่องกับสีนะฮะเราไปดูด้านในกันหน่อยสำหรับคันนี้เป็นอย่างไรบ้างนะฮะตามมาดูกัน ด้านในนะครับ เดี๋ยวเราเปิดฝั่งนี้ก่อนนะครับผม นี่คือรถสภาพเดิมๆนะฮะก่อนปรับสภาพนะฮะ ทางทีมงานจัดซื้อเพิ่งขับ มาจอดเมื่อสักครู่นี้เองนะฮะผมนี่คือยังไม่ทำอะไรทั้งสิ้นนะฮะ แล้วก็ตัวนี้ครับ book service นี่ครับครบเลยนะฮะ book service ครบนะฮะ นี่ครับ รถนะฮะประวัติดีนะครับเข้าศูนย์ตลอดนะครับ รถบ้านประวัติดีเข้าศูนย์ตลอดนะฮะมีรายละเอียดบอกชัดเจนนะฮะผมปีผลิต นี่ครับ วันที่ 28นะฮะวันจดทะเบียนนะฮะ วันที่ขายนะ28 เดือน 3 ปี 2011 นี่ครับเจ้าของเดิมมีที่มาที่ไปชัดเจนนะครับ นี่ครับ นี่ครับเช็คระยะเข้าศูนย์ตลอดนะฮะเช็คระยะเข้าศูนย์ตลอดเลยนะครับ book service ครบ นะฮะ book service ครบ คู่มือครบกุญแจ 3 ชุด ครบเลยนะครับผมภายในก็จะเป็นเบาะหนัง standard เดิมๆนะส่วนรายละเอียดความสวยงามทั้งภายในและภายนอกเนี่ยเราจะมีการทำสปาปรับสภาพให้ใหม่อยู่แล้วนะฮะผมดูตัวเบาะนะฮะ ก็การใช้งานสภาพเดิมๆเบาะไม่มีแตกไม่มีขาดเลยนะฮะ แล้วก็คอนโซลด้านหน้าดูนะครับคอนโซลด้านหน้าสวยนะฮะไม่มีแตกลายงา นะรถไม่มีจอดตากแดด นะครับชุดเครื่องเล่นเดิมๆเลยนะฮะเกียร์ออโต้ นี่นะครับสวยงามเดิมๆคันนี้เพิ่งเข้ามาล่าสุดเมื่อสักครู่นี้เองนะฮะวันที่ 28 กันยายนเวลาประมาณ 5 โมงนะครับ Honda CR-V นะฮะ Honda CR-V 2.0S ปี 2011 ราคา 385,000 บาท ได้พรมเข้ารูปนะฮะ เป็นพรมลายกระดูกเข้ารูปทั้งคันเลย นี่นะฮะรถสวยสภาพเนียนจริงๆดูนะฮะดูพื้นพรมนะฮะดูการใช้งานดูการรักษา นะฮะของเจ้าของเดิมนะฮะ จะเห็นได้ว่า รถในสภาพสวยเดิมมากๆเลยนะครับ นี่ฮะ สวยเดิมจริงๆ นี่นะครับถ้าใครสนใจต้องรีบนิดนึงนะครับผมคันนี้นะฮะ Honda CR-V แล้วมาดูตัวเพจนะครับ นี่ฮะเพจของเขา นี่ครับ ซูมชัดๆหน่อยนี่โอเคนี่ฮะ นี่ฮะตัวเพจนะครับผมเดิมๆเลยนะฮะหมุดเพจนะฮะเดิมๆไม่มีการงัดแงะเพจไม่มีรอยขีดข่วนไม่มีรอยงัด นะผมเป็นเพจเดิมๆนะฮะ ก็ต้องบอกว่าคันนี้เป็นรถบ้านนะฮะ สวยจริงๆนะครับผมคันนี้ก็สภาพเดิมๆนี่ขนาดยังไม่ได้ปรับสภาพอะไรเลยนะฮะเพิ่งจอดเมื่อสักครู่นี้เองนะฮะ ยังไม่ได้ปรับสภาพใดๆทั้งสิ้นนะครับคันนี้นะฮะเพิ่งเข้ามาจอดตัวสครับเพจต่างๆก็อยู่ครบเลย นี่นะครับ 385,000 บาทนะครับคันนี้ นี่ฮะ 385,000 บาทเจ้า Honda CR-V 2.0S นะฮะสภาพเดิมๆรถบ้านเดิมๆใช้งานมือเดียวนะครับผม เข้ามาใหม่ล่าสุดวันนี้นะฮะวันที่ 28 กันยายนเวลาประมาณ 5:30 นนะฮะ ก่อนกลับบ้านวันนี้ก็มารีวิวนะฮะรถสวยๆเข้ามาใหม่อีกหนึ่งคันนะครับ ตรงนี้ก็เป็นที่วางของนะฮะเป็นเก๊ะวางของต่างๆนะฮะ แล้วก็มีเก๊ะตรงนี้นะครับผมนี่ครับใส่คู่มือต่างๆครบเลยนะฮะ วิทยุ FM นะครับผม CD นะครับ พวงมาลัยเป็นมัลติฟังก์ชันด้านขวานะฮะมีตัว Cruise Control ด้วย นะครับ คอนโซลสวยนะฮะคอนโซลสวย รายละเอียดสวยงามนะครับราคา 385,000 บาทนะครับ ตรงนี้ก็มีที่วางแก้วให้นะฮะเป็น soft touch ตรงนี้ที่ใส่ของนะฮะ นะครับที่ใส่ของเปิดเป็น soft touch แบบนี้ นี่ก็สามารถเลื่อนได้เก็บของได้นะครับ ก็สภาพใช้งานเดิมๆนะรถบ้านนะฮะน่าใช้งานมากๆเลยคันนี้ นะครับวันที่ 28 กันยายนนะฮะ 5:30 นมารีวิวรถเข้าใหม่นะครับ Honda CR-V รถครอบครัวราขายดียอดนิยม หายากนะครับมาไวไปไวมากๆนะรอบที่แล้วรีวิวไม่ถึงชั่วโมงไม่กี่ชั่วโมงลูกค้าก็โอนจองแล้วนะฮะ คันนี้ก็น่าจะเป็น อีกคันหนึ่งเช่นกันนะฮะที่จองไวนะครับ นี่ครับได้พรมนะฮะเข้ารูป ทั้งคันเลยนะฮะเป็นพรมหนังลายกระดูกนะฮะเข้ารูปทั้งคันเลยนะฮะ สวยงาม นี่ครับ เดิมๆสวยๆเลยนะฮะนี่คือรถเดิมๆที่ยังไม่ได้ล้างนะครับดูนะฮะ รายละเอียดต่างๆแม้กระทั่งบริเวณขอบประตูต่างๆเนี่ยไม่มีวิ่งดินแดงเลยนะรถใช้งานกรุงเทพนะฮะ ไม่มีดินแดงไม่มีรอยขี้โคลนใดๆทั้งสิ้นเลยนะฮะใช้งานปกติทั่วไป นะฮะเจ้าของดูแลรักษารถดีมากๆนะครับ เจ้าของใหม่ได้ไปก็ถือว่าโชคดีนะครับ ได้รถสวยรถบ้านใช้งานมือเดียว นะครับคันนี้ นี่ครับพวงมาลัยของเขาดูพวงมาลัยนะฮะบริเวณพื้นผิวพวงมาลัยตรงนี้นะฮะ สวยเนียนนะครับไม่มีรอยกัดกร่อน นะฮะก็สภาพการใช้งานนะฮะนี่รถปี 2011 นะได้สภาพแบบนี้ผมว่าถือว่าโอเคเลยสมบูรณ์มาก นะครับแล้วสวยจริงๆนะฮะเบาะนี่คือเบาะหนังแท้ คู่ตัวจากโรงงานเลยนะครับตัวนี้ นี่ฮะ เดี๋ยวลองมาสตาร์ทรถดูหน่อยนะฮะดูหน้าปัดเรือนไมล์คันนี้นะฮะ 385,000 บาทได้รถสวยนะฮะรถบ้านใช้งานมือเดียว เรียกว่าสวยเดิมรถไม่ขยับอ่ะนะฮะ เดี๋ยวเราไปปิดท้ายห้องเครื่องกันนะฮะดูเลขคันนี้ก่อนภายใน นี่ฮะ เครื่องก็สตาร์ทติดง่ายนะฮะ นี่ฮะเลขไมล์ก็เดิมๆนะครับไม่มีการก่อใหม่นะครับคันนี้ 180,000 กิโลนะครับเดิมๆไม่มีการก่อใหม่นะครับ ระบบแอร์ นี่นะฮะทำงานปกติเลยนะครับ นี่ฮะสวยงามเดิมๆนะครับ วิทยุ FM CD MP3 ปกติทั่วไป standard นี่ครับ สวยงาม นี่ฮะ พวงมาลัยสวยนะฮะ ครับผม เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดของตัวคอนโซลนะฮะบริเวณห้องเครื่องกัน โครงสร้างห้องเครื่องกันว่าเป็นยังไงบ้างสวยเดิมขนาดไหน นะฮะ ด้านล่างของเขาตรงนี้ก็จะมีตัวเสียบ USB ด้วยนะครับ นี่นะฮะ เป็นตัว power outlet นะครับมีที่วางแก้วต่างๆครบเลย เบรกฮะตัวเบรกจะเป็นเบรกเท้านะครับเบรกเท้าด้านซ้ายตรงนี้นะครับ ขออภัยนะฮะเบรกเท้าตรงนี้ครับด้านซ้ายนะครับ แล้วก็ตัวคันเร่งนะครับผมตัวคันเร่งแล้วก็ตัว เบรกนะฮะตรงกลางนะครับ นี่ฮะ นี่ครับ ใครสนใจคันนี้รีบนะครับผมมีแค่คันเดียวเท่านั้นรอบที่แล้วก็มาไวไปไวนะฮะรอบที่แล้วก็ส่งมอบให้กับลูกค้าที่ อุบลราชธานีไปเรียบร้อยแล้ว นะสำหรับ Honda CR-V นะครับผมรอบนี้ก็มาใหม่อีกหนึ่งคันนะครับผมเป็นตัว 2.0S ปี 2011 นะเป็นรถบ้านใช้งานมือเดียว นะดูตัว scuff plate นะฮะดูนะฮะ ดูตัว scuff plate บริเวณนี้นะครับผมถือว่า เจ้าของเดิมดูแลรักษารถดีนะฮะพอสมควรเลยทีเดียว ดูนะฮะเจ้าของเดิมดูแลรักษารถดีเพราะว่ารถต่างๆเนี่ย สีเดิมน็อตเดิมนะครับผมไม่เคยมีการเก็บสี นะฮะ นี่ครับ ตัว scuff plate เนียนสวยเลยเดิมๆนะบริเวณส่วนเว้าส่วนโค้งนะฮะ ด้านในไม่มีรอยขี้ฝุ่นขี้แดงขี้ดินแดงเลยนะฮะ ตัวหลังคาก็เดิมๆนี่ครับ รถเดิมสวยนะฮะ หลังคาเดิมเลยคันนี้นะฮะสวยทั้งคันเลยนะฮะปรับสภาพให้หน่อยก็สวยกิ๊บเลย เป็นรถที่น่าใช้นะฮะลูกค้าท่านใหม่ที่ได้ไปก็ถือว่าคุ้มค่า นะฮะได้รถสวยรถเกรด A ไปใช้อีกคันหนึ่ง สำหรับ Honda CR-V ราคา 300,000 กว่าบาทนะฮะ 385,000 บาทคันนี้นะฮะสวยจริง สวยจริงสวยจังเลยคันนี้นะครับผมสวยจริงๆนะฮะ นี่ครับนี่ขนาดยังไม่ทำสปา ยังไม่ได้ปรับอะไรทั้งสิ้นนะครับผมก็มารีวิวแบบสภาพสดๆนะ เพิ่งจอดเข้ามาเมื่อสักครู่นี้เองนะครับ มีที่บังตา มีถาดรองให้เรียบร้อยนะฮะอุปกรณ์ทุกอย่างนะฮะติดครบมานะฮะไม่มีการเอาออกนะครับอุปกรณ์ติดครบมาเลยนะฮะ นี่ครับเพดานสะอาดนะฮะใส นะบริเวณคอนโซลด้านข้างนะฮะสวยใส นี่เราจะไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับผมยังไม่ได้ล้างเลยนะครับลูกค้า นี่ฮะไม่มีรอยเอาของขึ้นบริเวณริ้วรอยตรงนี้ไม่มีเลยนะฮะ ไม่มีรอยขีดข่วนใดๆเลยดูนะครับนี่ฮะ การดูแลเอาใจใส่นะของลูกค้าเดิมนี่ฮะบริเวณคอนโซลช่วงนี้ไม่มีริ้วรอยการกระแทกหรือว่าเอาของขึ้นลงเลย นะสภาพรถสวยจริงๆนะครับ นี่ฮะ ตัวพลาสติกก็เดิมๆเลยจากศูนย์นะครับ ตัวพลาสติกที่เป็นตัวยางรองนะฮะพลาสติกรองตรงนี้ นะครับเราไปดูรายละเอียดของโครงสร้างห้องเครื่องคันนี้กันนะมาดูโครงสร้างห้องเครื่องคันนี้กันว่าจะเป็นยังไงบ้างจะสวยเดิมขนาดไหน นะแต่ตามมาดูโครงสร้างห้องเครื่องกัน นี่ฮะด้านใน นะครับสวยจริงนะครับผมสวยกิ๊บเลย ปรับสภาพให้หน่อยก็สวยงามแล้วนะฮะ ปรับสภาพให้หน่อยก็สวยงามเลยตัวเบาะตรงนี้ตัวมีตรงนี้นะฮะที่เป็นรอยย่นรอยขาดนิดนึง ตรงนี้นะ เดี๋ยวเราปรับสภาพให้ในส่วนของตัวซ้ายและขวา ไม่ต้องกังวลนะครับผมรถสวยแน่นอนคันนี้ นะเจ้าของใหม่ได้ไปใช้รับรองคุ้มค่าแน่นอน เดี๋ยวไปดูรายละเอียดของห้องเครื่องกันครับผมตามมาเลยครับ เอาละครับเรามาดูรายละเอียดโครงสร้างห้องเครื่องคันนี้กันตอนนี้ผมสตาร์ทเครื่องอยู่นะฮะไม่ได้ดับเครื่องนะครับก็มาฟังเสียงเครื่องกันแบบชัดๆแล้วก็มาดูโครงสร้างห้องเครื่องคันนี้กันว่าเดิมสดขนาดไหนนะฮะ เครื่องยนต์ตัวรถทั้งหมดนะฮะยังไม่ได้ล้างนะต้องบอกกันเลยว่ายังไม่ได้ล้างยังไม่ทำอะไรทั้งสิ้นนะเพิ่งจะขับเข้ามาจอดผมก็รีวิวเลยนะเพราะว่าความพร้อมของรถเนี่ยเขามีอยู่แล้วรีวิวสดๆแบบนี้แหละนะฮะผมลูกค้าจะได้เห็นความชัดเจน ดูตัวเครื่องนะฮะนี่ขนาดเครื่องยังไม่ได้ล้างยังไม่ทำสปาเลยนะ เครื่องใสมากนะฮะเครื่องใสมากนะครับ ตัวเครื่องทำงานปกติเลยนะฮะเสียงเครื่องทำงานปกติไม่มีรอบสั่นไม่มีรอบตกไม่มีสะอึกไม่มีสะดุดเลย นะครับผมนี่ฮะตัวเครื่องทำงานปกติเลยและเป็นเครื่องยนต์เดิมๆนะฮะเชื้อเพลิงเบนซินล้วนๆนะครับไม่มีติดแก๊สนะครับผมไม่มีติดแก๊สนะฮะ เป็นเครื่องยนต์ขนาด 2.0 ลิตรนะฮะเชื้อเพลิงเบนซินล้วนไม่ติดแก๊สนะตัว ABS ต่างๆอยู่ครบเลยนะตัวเบ้าโช้ค นะตัวเบ้าโช้คสองฝั่งเนาะเม็ดอาร์คสวยเดิมนะรอยซีลเดิมนะฮะ ฝากระโปรงนะฮะฝากระโปรงด้านนี้นะฮะ นี่ฮะหัวน็อตเดิมสนิท เรียกว่าน็อตเดิมสนิทไม่ขยับเลยนะครับผม นี่ฮะตัวไฟเป็นไฟเดิมแท้จากศูนย์เลยนะไม่เคยมีการเปลี่ยนไฟนะครับผม เดี๋ยวตัวไฟเนี่ยมันเหลืองอยู่แล้วตามการใช้งานรถมือสองนี่เป็นข้อดีนะมั่นใจแล้วว่าคันนี้ทั้งสองข้างเนี่ยไฟเดิมไม่เคยเกิดอุบัติเหตุและไม่เคยมีการเปลี่ยนไฟหน้ามา อันนี้คือข้อดีเดี๋ยวเราทำการขัดไฟให้ใหม่สวยกริบแน่นอนนะฮะ แล้วก็ตัวฝากระโปรงนี่เดิมสนิทเหมือนกันเม็ดอาร์ตต่างๆสวยสติกเกอร์นะฮะ QR code ต่างๆอยู่ครบเลย นี่ครับ นี่ฮะ สติกเกอร์คำเตือนต่างๆอยู่ครบเลยนะฮะเม็ดอาร์คสวยเดิม เนี่ยฮะ สวยเดิมจริงนะฮะสติกเกอร์มก.ก็อยู่ครบเลยเม็ดอาร์คสวยแผ่นกันความร้อนนะฮะก็สมบูรณ์ นะฮะนี่คือผ่านการใช้งานมาแล้วนะไม่มีรอยขาด นะฮะเบ้าโช้คฝั่งนี้นะครับ นี่นะครับ เม็ดอาร์คสวยตะเข็บซีลเดิม แล้วก็หัวน็อตฝากระโปรงฝั่งนี้ก็เดิม สนิทเหมือนกัน น็อตไม่ขยับเลยซูมเข้าไปด้านใน ยังไงก็เดิมนะครับผมนี่ฮะ เอาละครับคันนี้ต้องบอกเลยว่ารถสวยเดิมจริงๆทั้งคันเลยนะฮะก่อนปรับสภาพวันนี้เราอยู่กับรถบ้านนะฮะผมใช้งานมือเดียวสภาพนวลใสกิ๊บเลยนี่ขนาดรถเพิ่งเข้ามาใหม่เพิ่งเข้าจอดเมื่อสักครู่นี้เอง ยังไม่ได้มีการล้างใดๆเลยทั้งสิ้นนะครับผมก็มารีวิวให้กับลูกค้านะครับคันนี้ Honda CR-V 2.0S นะฮะเชื้อเพลิงเบนซินล้วนๆรถบ้านใช้งานมือเดียวกุญแจมีครบ book service ครบประวัติดีเข้าศูนย์ตลอดสีบรอนซ์เงินนะทะเบียนนี้เลย 797 ราคา 385,000 บาทนะใครสนใจรีบเลยวันนี้เข้ามาใหม่ล่าสุด ก่อนทำสปาก่อนปรับสภาพรีบจองเข้ามานะฮะมีคันเดียวเท่านั้นนะครับรุ่นนี้ขายดีจริงๆนะครับมาไวไปไวถ้าใครช้ารับรองคันนี้ไม่ทันนะครับผมใครช้าไม่ทันนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับคันนี้นะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะฮะสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับวันนี้ใครจะเป็นเจ้าของคันนี้นะฮะรถบ้านสวยๆประวัติดีรถเดิม นะฮะราคา 385,000 บาทเจ้า Honda CR-V 2.0S ขับ 2 เชื้อเพลิงเบนซินล้วนไม่ติดแก๊สสีเดิมโรงงานนะฮะภายนอกภายในเดิมนะฮะห้องเครื่องเดิมฝากระโปรงเดิมน็อตไม่ขยับ นะฮะผมกระจกเดิมแท้จากศูนย์ Honda ทุกบานนะฮะ เรียกว่าเดิมสนิทเลยคันนี้นะครับผมสวยเดิมโรงงานเลยนะฮะใครชอบคันนี้สนใจคันนี้รีบนิดนึง นะผมจองก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะครับ รถบ้าน นะฮะสวยๆเลยนะฮะรถ SUV ขายดีหายากมาไวไปไวมากๆนะครับผมฝากไว้ด้วยกับราคา 385,000 บาทเท่านั้นนะฮะเจ้า Honda CR-V คันนี้สวยจริงๆ สีบอลนะฮะสีบอลเงินสวย นี่แหละครับอุปกรณ์ที่ติดมากับรถครบถ้วนเลย นะตัวถาดบังตาแล้วก็ตัวพลาสติก ล้อนะครับล้ออะไหล่ด้านล่างนะฮะให้ดูกันอีกรอบหนึ่ง นี่ฮะล้ออะไหล่ด้านล่าง เป็นล้อแม็กด้วยนะฮะแล้วก็รอยซีลต่างๆนี่เดิมนี่ฮะ ซูมเข้าไปยังไงก็เดิมนะฮะนี่ฮะ เปิดกันเลยนี่ฮะซูมเข้าไปยังไงก็เดิมนี่ครับ รอยสนิมรอยอะไรไม่มีเลยรถไม่มีน้ำท่วมนะฮะตะเข็บรอยซีลนี่เดิมสนิท นี่ฮะตะเข็บรอยซีลเดิมสนิทตัวแม่แรงใส่กิ๊กเลย นี่นะฮะส่องกันไปเลยชัดๆนี่นะฮะรถบ้านเจ้าของใช้งานดูแลรักษาดี นะครับ นี่ฮะ สวยงามเดิมๆเลยนะครับนี่ฮะ ดูนะครับ นี่ครับ ล้อแม็กนะฮะเดิมๆนะครับ คันนี้นะฮะใครไม่จองถือว่าพลาดนะครับผมใครหา CRV รถสวยสภาพเกรด A แบบนี้นะฮะเดิมทั้งคันแบบนี้ ไม่จองถือว่าพลาดนะครับคันนี้นี่ครับ สภาพด้านล่างนะฮะสวยเดิมๆนี่นะครับ ขอฝากไว้ด้วยสำหรับคันนี้นะครับผม Honda CR-V เข้ามาใหม่วันนี้นะครับผมเป็นรถบ้านใช้งานมือเดียวราคา 385,000 บาทเท่านั้น นะฮะ สวยกิ๊บเลยนะฮะรีวิวแบบสดๆก่อนล้างก่อนทำความสะอาดแบบนี้แหละนะครับผมชัดเจน นะผมฝากไว้ด้วยนะฮะเดี๋ยวเราทำการสปาภายนอกภายในให้ใหม่อีกรอบหนึ่ง นะฮะเก็บรายละเอียดความเรียบร้อย คันนี้ให้ใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับผมรับรองคันนี้สวยงามคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนถ้าใครสนใจคันนี้ ต้องรีบนิดหนึ่งนะครับผมช้าไม่ทันนะฮะ รถสวยขนาดนี้มาไวไปไวแน่นอนนะฮะ นี่นะครับสวยใสเม็ดอาร์คเดิม นะประตูเดิมสนิทเลยนะฮะ ก็ขอฝากไว้ด้วยสำหรับคันนี้นะครับผม นี่นะฮะกุญแจมาครบเลย3ชุด book service ต่างๆครบถ้วนนะครับผมนี่ฮะ ไมล์เดิมๆไม่มีกอนะครับหัวน็อตเดิมทุกตัวเลยไม่มีขยับ นะฮะฝากไว้ด้วย อัปเดตรีวิวนะฮะผมก่อนใครเลยนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะฮะสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับอัปเดตรับชมก่อนใครนะฮะไม่พลาดโอกาสรถเข้าใหม่นะครับผมวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนพร้อมเจ้า Honda CR-V คันนี้ ถ้าใครสนใจคันนี้นะฮะสามารถโอนจองมาได้นะฮะสอบถามรายละเอียดการโอนจองได้ที่เบอร์ 095 056 6926 หรือว่า add ไลน์มาได้เลยนะครับจองก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะฮะรีบนิดนึงนะครับผมรถเข้ามาวันนี้นะฮะ คันนี้มาไวไปไวแน่นอนฝากไว้ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ